มันเป็นจั่งใดครับ มันหลายบ่
เยอะมากมันจะคลุมตรงนี้หมดเลย คือเราสู้มันไม่ไหวอะ่ะ
อืม
เพราะมันเยอะมาก
ครับ
แล้วทีนี้ก็ ตัดสินใจเอาหญ้ามาปลูก มันมีประโยชน์กับเราด้วยเนาะให้สัตว์ได้กินได้อะไรด้วยเงี้ย
อืม
ปลูกไปปลูกมาเฮ้ยไมยราบหาย
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งหญ้ารูซี่ครับแล้วก็ มาคุยกับเจ้าของแปลงหญ้าเนาะครับ เห็นเพิ่นบอกว่าหญ้ารูซี่นี่ สามารถปราบไมยราบได้นะครับไมยราบที่ว่าแน่ๆก็สิแพ้หญ้ารูซี่ได้เดี๋ยวเป็นหยังไดพาพี่น้องไปเบิ่งครับครูก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้ปลูกหญ้ารูซี่มาจักปีแล้วครับ
นานแล้วอะประมาณตัวนี้น่าจะได้ประมาณ6-7 ปีแล้วตัวเนี้ย
อ๋อคือว่าปลูกทีเดียว
ปลูกครั้งเดียว อยู่ได้ถึง6-7 ปี แล้วก็เราปล่อยควายให้กินเรื่อยๆนะนี่
ครับ
ใช่เราปล่อยควายให้กินเรื่อย
อืมเลี้ยงควายจักโตครับ
ๆ6 ตัววัวด้วย2 ตัวค่ะ
กะรูซี่เนี่ยกะควายมันก็กินดีแม่นบ่
กินดีค่ะ หอมด้วยมีกลิ่นหอม ชอบกลิ่นมันที่ปลูกที่เลือกดูซี่เพราะว่าชอบกลิ่นมัน
อืม มันสามารถปลูกได้ในน้ำบ่ครับ
อยากได้
ในน้ำที่มีน้ำขังอ่ะ
ไม่ได้หรอกมั้ง
อ๋อในน้ำขังบ่ได้
ไม่ได้หรอกส่วนมากก็จะลงแพงโกล่าแฉะ
อ๋อของครูก้อยนี่คือว่าปลูกทั้งโคก
ใช่ปลูกในโคก
อืมเห็นว่ามื้อนี้อยากพาพี่พาน้องมาเบิ่งที่ว่า หญ้าไมยราบแต่กี้ที่ว่าพื้นที่มันเป็นมีแต่หญ้าไมยราบ
ใช่หญ้ารูซี่ขึ้นมาแทน
อืม ไมยราบที่ว่าเป็นแปลงเลยหลายคักว่าซั่นเถาะ
เยอะมาก
จนเขาว่าเขาสิมาขุดไปเฮ็ดสมุนไพรนำบ่มาตัดไป
ใช่ เยอะมากครับขอบอกว่าเยอะมาก
ครูก้อยบอกว่าหญ้ารูซี่นี่มันสามารถที่จะคุมหญ้าไมยราบได้
ได้เนี่ยดูใกล้ๆก็มีนะนี่มายราบก็ยังหลงเหลืออยู่
โอ้พี่น้องครับไผครับ
นี่
อ๋อ
อันนี้คือมายราบมันยังหลงเหลืออยู่นะ
อ๋ออันมันเป็นจั่งซี้บ่แต่
ใช่ใช่แล้วก็ยารูซี่มันก็ขึ้นมา
อืมแต่กี้เห็นว่ามันเต็มทั่ว
มันเต็มพื้นที่นี้เลยค่ะมายราบมีแต่มายราบทั้งนั้นเน้น
อืมบ่ อืม โอ
มีแต่มายราบ
้ ครับ
อันนี้พอปลูกมามันหญ้ารูซี่มันปรับชนะมายราบได้
โอ้นี่ครับน่าทึ่ง
เนี่ยมาดูใกล้ๆได้เนี่ยมันเต็มเลยนะคะนี่
น่าทึ่ง
มีแต่หญ้ารูซี่นะมายราบเริ่มหายไปแล้ว แต่ใช่ว่าเขาจะหมดนะแต่ว่าเหมือนเขาแพ้รูซี่นะ
อืม ครับแต่ว่ามันมาหญ้าไมยราบมันอยู่กับรูซี่เราก็ตัดไปให้งัวให้ควายได้คือเก่า
ได้คือเก่าบ่เป็นอย่าง
อ๋อมันก็กินได้
วัวควายเนี่ยเขาจะเลือกของเขาเอง
ครับอ
ใช่เขาจะเลือกเขาจะคัดของเขาเองไหนเขาไม่กินเขาก็จะปัดออกปัดออกไป
ืม อ๋อคือว่าเราบ่ต้องแยกแม่นบ่ครับ
ไม่ สำหรับคนอื่นอาจจะแยกแต่สำหรับเราเราไม่เคยแยก
อืม อ๋อเพราะว่ามัน
ตัดเสร็จกองกันเสร็จก็คือเอาไปไว้ให้เขาเลย
มันก็กินได้ปกติ
เขาก็กินปกติ
สุดท้ายมันก็ถิ่มไมยราบไว้มันก็เหลืออ๋อ
ใช่เขาเขี่ยมายราบออก
มันแห้งเราก็เผาเนาะเป็นควันให้ควันให้กันยุงกันควายได้
ใช่
โอ้นี่ครูก้อยเป็นสิ่งที่วิเศษเดะผมว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องเราที่ว่ามีปัญหาเรื่องหญ้าไมยราบครูก้อย
นั่น
confirm ได้เลยแม่นบ่ว่ามันเป็นดงของมันเลยแต่กี้
มันเป็นดงมายราบเลยค่ะ confirm เพราะว่าตรงนี้มันพื้นที่ในหมู่บ้านเนาะอันนี้แปลงแค่งานเดียวเนาะ
อืม ครับ
มันมีแต่มายราบมายราบเยอะมาก
อืม
ค่ะ
บัดที่นี่เฮาก็ มาไถ
ตัดสินใจลงรูซี่ อันนี้เราปลูกครั้งเดียวนะ อยู่ได้เนี่ย7-8
ครับ
ปีเนี่ย
อ๋อหมายความว่าตอนเฮาไถแล้วเฮาปลูกหญ้ารูซี่แล้วไมยราบก็แซงตอนแรกไมยราบก็แซง
มีตอนแรกก็มีไม่ใช่ว่าเขาไม่มี
อ๋อครับ
ใช่พอตัดตัดไปรูซี่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
เออไปไปมามายรามันหายไปไหนก็
อ
ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่ามันก็ยังหลงเหลืออยู่แต่เหมือนมันน้อยกว่าเดิมเยอะ
ื ม ครับ เห็นว่ามันเป็นวิธีการไมยราบเนี่ยกำจัดหญ้าแห้งหลายคนก็หาวิธีเอายาฆ่าหญ้ามาใส่เนาะมัน
ใช่ใช่
ก็บ่ดีกับดินนะเนาะ
มันไม่หายนะคะ
อื
มันไม่หาย
ม
อันนี้ก็คือเราอยู่กับธรรมชาติด้วยอะไรด้วย ก็ปลูกหญ้าเราก็ได้ประโยชน์ด้วย เหมือนระบบนิเวศอะเกื้อกูลกันอะ
ครับ อื ม
เขาก็จะเนี่ยเห็นไหม มีแต่หญ้าขึ้นมาแทน
ครับโอ้เดี๋ยวครูก้อยเดี๋ยวเห็นว่ามีหม่องหนึงสิพาไปเบิ่งแบบชัดๆเนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องชัดๆครับ
อืม ไป ค่ะเชิญเลยค่ะไป
ไปเบิ่งว่าอัน มันเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องมันคุ้มไอ้ลูซี่มันมาคุ้มไมยราบได้แบบใดครับ เมื่อก่อนนี่มันก็สิเป็นนี่เด้อครับเป็นไอ้ ดงเสือหมอบ ดงเสือหมอบแบบนี้ อันนี้คือว่ามันตัดไปแล้วรอบนึง ตัดไปแล้วรอบนึงครับพี่น้องมันเป็นดงเสือหมอบแบบนี้เลย มาที่นี่เฮาปลูกอัน เพิ่นว่าปลูกหญ้าลูซี่แล้วมันสิคุ้มแบบนี้ นะครับหญ้ามันสิมาคุ้ม ให้หญ้าเสือหมอบนี่ แห้งนะครับให้หญ้าเสือหมอบนี่แห้ง นะครับหญ้าเสือหมอบมันก็สิแห้งมันก็สิตาย เนี่ยมันสิเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ลูซี่นี่มันสามารถจะคุ้ม สูงกว่านะครับมันก็สิคุ้มหมดเนี่ย อันนี้มันก็จะอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเลยครับ จากที่ตะกี้เนี่ย เพิ่นว่ามันเป็นดงเสือหมอบเลยอยู่นี่ นี่ครับ ดงบางอย่างคักเลยว่าซั่นเนาะดงเสือหมอบบางอย่างคัก นี่ครับหญ้าลูซี่นี่ก็สามารถที่จะชนะหญ้าเสือหมอบได้ ครับพี่น้องนี่มาเบิ่งเอา นี่ครับ นี่ก็ปราบหญ้าเสือหมอบแบบว่าใส่หญ้าปราบหญ้าเนาะพี่น้อง ใส่หญ้าปราบหญ้าเนาะครับ ดงไหนที่มีเสือหมอบหลายๆครับก็ลองเบิ่งนะครับแต่ว่าอัน เพิ่นก็บอกว่ามันต้องมีน้ำพอดีหม่องนี้มันฝนมันตกดุน้ำมันท่วม หญ้ามันก็เลยขึ้นแซงเลยครับบัดทีนี้ ว่าวันที่แรกนี่ก็ มันก็ยังหญ้าเสือหมอบก็ยังคุ้มอยู่นะครับแต่ว่าพอดีฝนตกมาบ่ยังคัก ฝนตกแล้วน้ำมันไหลมาอยู่ตลอดนะครับมันก็เลยหญ้าลูซี่ก็เลย แซงหญ้าเสือหมอบได้นี่ครับพี่น้องมันก็สิแห้งแบบนี้ครับ นี่ครับ แห้งตาย ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องที่มีแปลงใดที่ว่าหญ้าเสือหมอบหลายๆมันกำจัดยากเนาะครับ พี่น้องก็เอา ลูซี่ไปหว่านไถแล้วก็หว่านครับ นี่ครับมันจะแห้งแบบนี้ เนี่ย ครับ ตัดให้งัวให้ควายกินได้คือเก่าด้วยครับคันมีหญ้าเสือหมอบนี่ควายงัวมันเลือกได้ครับมันเลือกได้ เลือกได้นะครับ นี่ก็ตัดไปแล้ว นี่ห้อยตัดไปแล้วครับ น่าจะเป็นแบบนี้เลยนี่ เสือหมอบสีเต็ม เสือหมอบสีเต็มเลยครับ พอดี ฝนมาดี มันก็เลยสามารถสิคุ้มได้ คุ้มเสือหมอบได้ ให้ครูก้อยมาพามาเบิ่งแบบชัดๆครับ
นี่ไงนี่มีแต่ไมยราบนะคะนี่
อ๋อ
มีแต่ไมยราบนะที่เราตัดแล้วคือให้เห็นชัดๆพาพี่น้องมาดูชัดๆว่าไมยราบทั้งนั้นเลย
คือว่าแต่กี้ที่ว่ามันเป็นดงมันเลยว่าซั่นเถาะ
ใช่เยอะมาก
โอ้นี่
เนี่ยเห็นไหมเราปลูกลูซี่เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะแซมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่บอกครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยไมยราบนะ แล้วก็ต้นเขาสูงด้วย
ผมมันแปลกเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบที่แรกนี่คือว่าเบิ่งแล้วบ่เห็นหญ้ารูซี่เลยแม่นบ่ครับ
ไม่มันมีแต่ไมยราบเลย ใช่พอเราตัดมันก็ขึ้นดูซี่มันก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะเราปลูกครั้งเดียว
ครับ นี่แบบนี้ครูก้อยบางเทื่อมันหญ้ามันขอบจนไมยราบมันสิตายเนาะมันแห้งตายเนาะ
นี่เห็นไหมใช่
โอ้นี่มันแห้งตาย นี่ครับ เนี่ย ครูก้อยพาย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ
เชิญค่ะ
อันนี้กระตัดไปให้งวดคุ้ยตลอดบ่ครับ
ตัดให้เรื่อยๆค่ะ เพราะตอนนี้เราไม่ได้ปล่อยวัวปล่อยควายแล้วเนาะเราทำนาทำอะไรแล้ว
พูดถึงว่า ไมยราบมันเป็นอย่างที่ยากเนาะโอ้นี่พี่น้องครับ
ยากอุ้ยมัน
บอกพี่บอกน้องได้เลยแม่นว่าอันนี้มันสามารถที่จะคุ้มไมยราบได้อีหลี
นี่เห็นไหม อ่ะนี่ดูใกล้ๆนี่ไมยราบนะคะนี่
โอ้
เห็นไหม
โอ
นี่ไม้ยราบทั้งนั้นเลยนะคะนี่
ยนี่พี่น้อง
มันก็อยู่กับหญ้านี่แหละ
ครับเขาก็ตัดไปให้ง่วยคุ้ยได้ก็
ใช่เราก็ตัดเราก็
ใส่ถุงมือก็หอบ
ใช่ห่อไป
อ๋อบ่ต้องแยก
ไม่แยกค่ะสำหรับเราเราไม่แยกเลย
โอ้ครับพี่น้องนี่ก็น่าทึ่งเนาะครับน่าทึ่ง
ใช่นี่เห็นไหมเวลาหญ้ามันโตมามันก็ปกคลุมไมยราบหมดมันก็ตายเองของมันไป
โอ้นี่นะครับเนาะ
ใช่
โอ้ย นี่นะครับพี่น้องก็เป็นหญ้ารูซี่ที่ครูก้อยบอกว่าสามารถปราบไมยราบได้ ไอตอนนี้เขาก็ยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่คือเก่าแม่นบ่ครับ
เลี้ยงค่ะเลี้ยงปกติ
แนะนำเกษตรกรนะครับที่เลี้ยงว่ามันดีแบบใดเฮามีหญ้าที่เฮาปลูกเอง
มันสะดวก การที่เรามีหญ้าเองนี่มันสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้องแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนใช้วิธีหาหญ้าแบบธรรมชาติ
ครับ
อย่างเช่นในหมู่บ้านเราเนี่ยนู่นไปหาที่ไกลๆนั่งรถไปไกลๆ
ครับ
ไม่ได้ไม่มีรถส่วนตัวก็เช่ารถเขาไปด้วยนะคะเขาเก็บค่ารถไม่ไปหาตามป่าอ้อยไกลมาก
อืม ครับ ครับ
เคยเหมือนกันแล้วทีนี้ ไม่ไหวเราก็เลยเสียสละพื้นที่บางส่วน
อืม
ในการปลูกหญ้าเพื่อในการสะดวกของเราเนาะ
ครับ
เพราะว่าวัวควายเลี้ยงไปมันก็เยอะขึ้นมันเพิ่มจำนวนขึ้น
ครับ
เราก็สะดวกในการหาหญ้าใกล้ๆให้เขา
ครับ
แล้วหญ้าพวกนี้มันก็มีประโยชน์ด้วยมีโปรตีนด้วย
อื
ใช่หญ้าธรรมชาติบางทีเราไม่รู้ว่าเขาฉีดยาอะไรเนาะ
ม อืม
ยาฆ่าหญ้ายาอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราเนี่ยเราปลูกเองเรารู้เอง
ครับ
ค่ะ
อืม คือว่ายุรูซี่นี่ข้อดีของมันก็ว่าเราปลูกเทื่อเดียวคันเรามีปุ๋ยคอกใส่บำรุงอยู่เรื่อยๆมันก็อยู่ได้หลายปีแม่นบ่ครับ
ใช่อยู่ได้หลายปีบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางทีหน้าแล้งเขาก็จะเหมือนตายอ่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อครับๆ
แต่เวลาหน้าฝนนะเรามีปุ๋ยมีอะไรนะปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเราก็ไปหว่านเขาก็เกิดมา
อื
ได้น้ำได้อะไรเขาก็เกิดมาปกติ
ม
ค่ะ
อืม ครับก็เป็นอีกหญ้าชนิดหนึ่งที่ ไอ้พี่น้องที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะควรจะมีไว้นะครับแต่ก็เห็นครูก้อยว่ามันเหมาะกับที่ดอนที่สูง
ที่แนะนำ ใช่ ใช่ ใช่ก็เหมาะกับที่ดอนนะสำหรับเราเราปลูกกับที่ดอนไง
เออ เพราะว่าเห็นครูก้อยบอกว่าที่เคยเฮ็ดคลิปอยู่แล้วเฮ็ดแปลงใหญ่อยู่ทางพุ่นอืม
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นสวนข้างแปลงข้างบ้านเนาะ
ใช่อันนี้แปลงข้างบ้านก็คือเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าไมยราบมันเยอะเราก็เลยตัดสินใจปลูกลองปลูกดู
โอ้ อื
พอปลูกไปปลูกมาก็อย่างที่เห็นก็คือไมยราบหาย
ม ครับผมอุ้ยนี่เป็นไอ อันเป็นอีก ช่องหนึ่งทางหนึ่งนะครับ ที่พี่น้อง ปราบไมยราบนะครับ ก็จะเป็นแบบวิธีของที่ว่าครูก้อยเพิ่นว่ามานะครับ พี่น้องครูก้อยคลิปนี้ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวติดตามกันคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้แค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ